ไปดูข่าวที่ระยองนะคะชาวบ้านรวมกลุ่มคัดค้านก่อสร้างฟาร์มไก่โดยฟาร์มไก่แห่งนี้นะคะจะมาตั้งหลังซื้อที่ดินในพื้นที่กว่า 10 ไร่ช่วงบ่ายวันนี้นะคะชาวบ้านหมู่ 7 และหมู่ 10 ตำบลกระเฉดอำเภอเมืองจังหวัดระยองเดินทางมายังศาลาหมู่บ้านหมู่ที่ 7 ที่ทางผู้นำหมู่บ้านได้นัดชาวบ้านส่วนหนึ่งมาที่ศาลาประจำหมู่บ้านเพื่อประชาพิจารณ์ให้กับฟาร์มไก่แห่งหนึ่งที่จะมาตั้งหลังซื้อที่ดินในพื้นที่กว่า 10 ไร่โดยมีชาวบ้านที่ทราบข่าวต่างทยอยเดินทางมาไม่น้อยกว่า100 คนนะคะและมีกำนันตำบลกระเฉดเจ้าหน้าที่องค์การบริหารส่วนตำบลกระเฉดผู้นำท้องถิ่นตัวแทนฟาร์มไก่เข้ามาพบปะชาวบ้านเพื่อชี้แจงการสร้างฟาร์มไก่โดยระบุว่าฟาร์มไก่แห่งนี้จะเลี้ยงไก่ประมาณ 300,000 ตัวบริษัทได้ทำมาแล้วหลายแห่งแต่มาครั้งนี้ชาวบ้านทราบว่าจะมีการสร้างฟาร์มไก่จึงออกมารวมตัวกันเพื่อให้หน่วยงานที่เกี่ยวข้องชี้แจงรายละเอียดและผลกระทบที่จะได้รับตามมาภายหลังก่อนที่ผู้นำท้องถิ่นและเจ้าของกิจการฟาร์มไก่รวมไปถึงเจ้าหน้าที่อบต.ได้ชี้แจงแก่ชาวบ้านแต่ชาวบ้านยังไม่ทราบข้อมูลและบางรายเพิ่งจะทราบว่าจะมีการสร้างฟาร์มไก่ใกล้กับบ้านของตนเองจึงเขียนป้ายออกมาประท้วงพร้อมประกาศไม่เอาฟาร์มไก่เข้าในพื้นที่บรรยากาศเริ่มเข้มข้นจนผู้นำท้องถิ่นรายหนึ่งได้ออกมาและใช้ไมค์พูดตะคอกใส่ชาวบ้านว่าสรุปจะเอาหรือไม่เอาจนชาวบ้านตกใจและส่ายหัวที่ผู้นำท้องถิ่นตะคอกเสียงดังก่อนชาวบ้านรายหนึ่งจะบอกว่าไม่เอาองค์การบริหารส่วนตำบลกระเฉดที่ส่งตัวแทนมาจึงให้ข้อสรุปในการประชุมครั้งนี้ว่าต้องเลื่อนออกไปก่อนนะคะเพื่อจะได้ทำประชาพิจารณ์ให้ชาวบ้านที่ได้รับผลกระทบว่าจะเอาหรือไม่เอาฟาร์มไก่ที่จะเกิดขึ้นในพื้นที่ชาวบ้านเปิดเผยกับทีมข่าวนะคะว่าการเดินทางครั้งนี้เนื่องจากทราบว่าจะมีการสร้างฟาร์มไก่ติดกับบ้านของตนเองก็คือเพิ่งจะทราบกันในวันนี้สรุปว่าจะได้มีการนัดแนะกันเพื่อจะทำประชาพิจารณ์ในโอกาสหน้าโดยชาวบ้านส่วนใหญ่นั้นไม่เห็นด้วยนะคะเพราะเกรงว่าจะมีแมลงวันและอาจจะส่งกลิ่นเหม็นรบกวนความเป็นอยู่ของประชาชนที่เคยอยู่กันอย่างปกติสุขมาก่อนนะคะและพวกตนเองเนี่ยก็บอกว่าจะขอคัดค้านจนถึงที่สุดด้วยสมนึกกรมพักผู้สื่อข่าว News24 สถานีประชาชนประจำจังหวัดระยองภาพข่าวสันหวันโกกะอินรายงาน